เสียงโคตรเล้าเลย <laughs> คลาสสิกเข้าใหม่หนึ่งคันนะคลาสสิกขับมันมากเลย Royal Enfield ไปดูกัน สวัสดีครับผม สวัสดีครับ Bike Nice Shop นะครับผมเข้าใหม่หนึ่งคันฮะโหวันนี้เอาใจสายคลาสสิกเลยนะครับผม คันนี้ก็จะเป็น Royal Enfield นะครับ Continental จี ที นะครับ ห้าสามห้า นะครับผม เครื่อง ห้าร้อยสามสิบห้า ซีซี นะครับ สูบเดียวสถานสถานแสบสวงมากนะครับ <laughs> แค่สตาร์ทก็สถานแล้วนะครับผม โอเค ครับผม ก่อนอื่นคือฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ ฝากไปกดไลค์หรือกดติดตามใน ที่เพจของ Facebook ก็ได้นะครับผม โอเค เรามาดูรอบคันก่อนนะครับ คันนี้จะเป็น Royal Enfield Continental GT ห้าสามห้า นะครับ จดปี สองพันสิบแปด นะครับผม โอเค เรามาดูภาพโดยโดยรวมแล้วกันนะครับผม เรามาดูรอบคันกันก่อนเลยนะฮะ คันนี้เนี่ยโอ้โห สายปวดหลังนะครับ คาเฟ่นะฮะ <laughs> สายปวดหลังคาเฟ่เลยทีเดียวนะครับผม สายปวดหลังคาเฟ่เลยนะครับ นี่ครับ โอเค เรามาดูรวมๆกันนะครับผม โอ้โห ยางยังเหลือเยอะนะครับ โอ้โห ล้อซิกลวดสวยเลยนะครับ จานบงจานเบรกผ้าเบรกยังเหลือเยอะนะครับผม โอเค ชุดสี สีแดงนี่แดงแก้วนะครับ สวยๆเลยนะครับผม โอ้โห นี่สวยๆเลยนะ สีแดงสวยๆเลยนะครับผม โอเค เรามาดูเครื่องฝั่งนี้ครับ เครื่องฝั่งนี้ก็ยังสวยๆนะครับผม นี่สภาพสวยๆนะครับ รถไม่ล้มไม่ชนนะครับผม สวยๆเลยนะครับผม อืม ก็ไมล์เยอะนิดนึงครับ คันนี้ อ่ะ ไมล์เยอะนิดนึงครับ แต่สภาพโดยรวมก็สภาพพร้อมใช้งานมากๆนะครับผม สภาพดีเลยนะครับผม พร้อมใช้งานมากๆเลยนะ โอเค เรามาดูฮะ นี่จานบงจานเบรกผ้าบงผ้าเบรกหน้ายางหน้าก็ยังเหลือเยอะนะครับผม โอเคครับ อ่า โอเคนะครับผม อันนี้ ก็จะเป็นโดยรวมนะฮะ คันนี้ผ่อนได้สดได้นะครับ ผ่อนได้สดได้นะครับผม โอเคนะฮะ อ่ะ คันนี้ก็มีของแต่งบ้างเล็กน้อยนะครับ สายคาเฟ่ต้องมานะครับ สายคาเฟ่ต้องมานะครับ โอ้โห อยู่ยางหน้าก็ยังโอเคนะครับ ยังใช้ได้อยู่นะครับผม สภาพโดยรวมยังสวยครับ อ่ะ ดูเครื่องฝั่งนี้นะครับ โอเค เรามาดูเครื่องฝั่งนี้กันนะครับ อ่ะ เครื่องฝั่งนี้ก็ยังสวยๆใสๆนะครับผม อืม ตัวนี้จะเป็นหัวฉีดแล้วนะครับผม เป็นหัวฉีดแล้วนะครับ อ่ะ ชุดสีฝั่งนี้ก็ยังสวยนะครับ โซ่สเตอร์ยังเหลือเยอะนะครับ โอ้โห ยังสวยๆอยู่เลยนะครับ นี่ท่อแต่งมานะครับผม อ่ะ โดยรวมก็ประมาณนี้นะครับผม อ่า โอเคนะครับ โอเค คราวนี้เรามาดูของแต่งนะครับผม อ่ะ ดูถังก่อนนะฮะ ถังก็สภาพก็สวยๆนะครับผม สภาพสวยๆเลยนะครับผม อ่า ถังสภาพสวยๆเลยนะครับ ชุดสีก็อันนี้ทำเป็นทำสีมาจะเป็นสีแดงแก้วนะครับ ก็ทำมาโอเคนะครับ อ่ะ ดูของแต่งนะครับ มีท้ายนะครับ อ่า ที่ใส่ทะเบียน อันนี้ผมคิดว่าน่าจะเป็นของแต่งนะ น่าจะเป็นของแต่งนะโอเคครับแล้วก็ท่อนะครับท่อนี้เสียงลั่นๆหน่อยโอเคนะครับเสียงเพราะนะครับเสียงเพราะลั่นขับสนุกเลยนะครับผมขับครั้งแรกคาเฟ่ห้าร้อยสามสิบห้าซีซีสูบเดียวสนุกเลยนะครับอ่ะมีของแต่งอะไรบ้างนะครับก็จะมีปั๊มนะครับปั๊มนี่เป็นของปลอมนะครับผม <laughs> บอกก่อนนะฮะแบมโบนี่เป็นของปลอมนะครับแต่ใช้โอเคนะครับใช้โอเคนะใช้โอเคนะครับประกับเป็นโดมิโนของปลอมเหมือนกันนะครับผม <laughs> เราบอกกันตรงๆนะฮะอ่าฝั่งนี้นะครับฝั่งนี้ก็เป็นมือคลัตช์นะครับเป็นของปลอมเหมือนกันนะครับผมอ่าเป็นของปลอมเหมือนกันนะครับอ่ามีอะไรอีกแล้วก็มีสายพวกสายคันเร่งสายเนี่ยครับสายคันเร่งสายคลัตช์นี้ก็แต่งมานะครับสวยดีนะครับผมอ่ะโดยรวมก็จะประมาณนี้นะครับโดยรวมก็จะประมาณนี้โอเคคราวนี้เรามาดูระบบไฟกันเลยนะครับผมอ่ะดูระบบไฟกันเลยนะครับคันนี้วิ่งมาเนี่ยครับวิ่งมาเยอะหน่อย สองหมื่น นะครับ สองหมื่นห้าพันหกร้อย กว่ากิโลนะครับผมอ่ะ สองหมื่นห้าพันหกร้อย กว่ากิโลเรามาสตาร์ทเครื่องกันเลยนะครับผมจะมามาสตาร์ทขนาดไหนนะครับนี่ โอ้โหบิดทีนี่หึงเครื่องแบบสะท้าเลยนะฮะบิดทีนี่สะดุ้งเลยกันทีเดียวนะฮะสตาร์ทแค่สตาร์ทก็สตาร์ทแล้วนะครับแต่รู้สึกว่าขับมันมากเลยนะครับขับโคตรมันเลยนะขับมันจริงๆเลยนะครับผมขับมันจริงๆนะ <laughs> โอเคระบบไฟอะไรสมบูรณ์นะครับผมพร้อมใช้งานมากๆนะครับรถมือเดียวนะครับผมโอเคนะฮะโดยรวมสภาพยังสวยนะครับคันนี้จะสดหรือจะผ่อนยังไงก็ได้นะครับผมคันนี้จะผ่อนจะสดหรือจะผ่อนยังไงก็ได้นะครับผ่อนถูกมากนะครับออกรถประมาณหลักพันนะครับเดี๋ยวผมจะเขียนรายละเอียดไว้ใต้คลิปเนอะใต้คลิปนี้เลยนะครับผมอ๋อรายละเอียดในการผ่อนว่าต้องใช้อะไรบ้างดาวประมาณเท่าไหร่ผ่อนเดือนละเท่าไหร่กี่ปีนะครับผมผมจะทิ้งรายละเอียดไว้ใต้คลิปนี้เลยนะครับผมอ่ะวันนี้ก็ขอฝากไว้อีกหนึ่งคันละกันนะครับผม Bike Nice Shop ครับแนวสไตล์แบบเออสไตล์แบบคาเฟ่ฮะสไตล์ปวดหลัง <laughs> สไตล์ปวดหลังนะครับห้าร้อยซีซีนะครับห้าร้อย ห้าร้อยสามสิบห้าซีซีนะครับมือหนึ่งเนี่ยอยู่ประมาณ สองแสนสอง นะครับ สองแสนหนึ่ง สองแสนสอง นะครับผมคันนี้นะครับ สองแสนหนึ่ง สองแสนสอง คันนี้นะโอ้โหไม่ถึงแสนนะครับผมไม่ถึงแสนนะสดนี่ลดได้อีกนะครับสดลดได้อีกนะมาคุยกันได้นะครับผมผม service ให้เรียบร้อยนะครับผม service ศูนย์ Royal Enfield ให้เรียบร้อยนะเปลี่ยนน้ำมันเครื่องสังเคราะห์แท้พร้อมไส้กรองนะครับประมาณ สองพัน กว่าบาท service ให้เรียบร้อยนะครับผมโอเคพร้อมใช้งานมากๆนะครับใครสนใจยังไงก็มาโทรมาสอบถามหรือทักมาได้เลยนะครับผมทักมาได้เลยนะครับผมอยากผ่อนอยากจะจบสดยังไงทักมาได้เลยครับโอเควันนี้ก็ Bike Nice Shop ขอฝากไว้อีกหนึ่งคันนะครับผมขอฝากไว้อีกหนึ่งคันนะครับก็ อันนี้ก็เป็นคันแรกนะครับ Royal Enfield ที่เป็น Continental จี ที ห้าร้อย ซี ซี ห้าร้อยสามสิบห้า ซี ซี ก็เป็นคันแรกของ Bike Nice Shop เหมือนกันนะครับผม โอเค ขอฝากไว้อีกหนึ่งคันแล้วกันนะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ขอบคุณครับผม